ทางพปชรโชว์พรรคอื่นเลยนะครับก็บอกว่า ถ้าใครจะเป็นแคนดิเดตของพรรคการเมืองอื่นต้องวัดฝีเท้าตัวเองก่อนว่าสู้บิ๊กป้อมได้ไหม เรตติ้งกระฉุดเขาบอกเขามั่นใจรวมไทยสร้างชาติ จะได้ผู้สมัครโดยเฉพาะสสภาคอีสานจำนวนมากแล้วโวลั่นเลยตอนนี้สสเขตที่อีสานครบทุกจังหวัดแล้วนะ คุณผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวในฝั่งพปชรหน่อยวันนี้ก็เนื้อหอมไม่เบานะมีคนมามีคนไปเป็นธรรมดาพรรคการเมืองในช่วงเทศกาล เข้าใกล้สู่การเลือกตั้งนะครับใครที่ออกจากพปชรก็ดูเหมือนว่าจะไปอยู่ที่ภูมิใจไทยเสียมาก นะครับหมากเกมนี้ ให้ไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติของน้องเล็กอย่างบิ๊กตู่ไม่ได้ถ้าใครจะออกชี้เป้าเลยไปอยู่ภูมิใจไทยไปอยู่ภูมิใจไทย นะครับแล้วคนที่เข้ามาใหม่ก็ต้องเป็นคนที่เสริมภาพลักษณ์ให้ กับพปชรได้และก็ต้องเป็นคนที่มีชื่อมีชั้นนิดหน่อยนะครับเพื่อมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับการหาเสียงสสเขตไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เสริมความแข็งแกร่งตรงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับบัญชีรายชื่อและก็แบรนด์ของพปชรให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้เนี่ยทางพปชร โชว์พรรคอื่นเลยนะครับก็บอกว่าแคนดิเดตของพรรคการเมืองอื่นๆเนี่ยต้องระวังตัวให้ดีเลยเพราะว่าพปชรเนี่ยแข็งแรงมากนะ ถ้าใครจะเป็นแคนดิเดตของพรรคการเมืองอื่นต้องวัดฝีเท้าตัวเองก่อนว่าสู้บิ๊กป้อมได้ไหม นะเพราะว่าบิ๊กป้อมเนี่ยก็จะขึ้นแท่นอยู่แล้วเป็นแคนดิเดตนายกด้วยแน่ ห่วงแต่พรรคอื่นแหละครับเอาชื่อขึ้นมาโชว์เนี่ยมายันบารมีทางการเมืองแข่งกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้หรือเปล่าครับนี่คือสิ่งที่คุณวิรัต รัตนเศรษฐ์นะครับพูดเอาไว้ในวันนี้นะครับดูบรรยากาศคุณวิรัตพูดวันนี้ครับเนื้อหาสาระเนี่ยนะครับพปชรบอกว่า คึกคักครับในเวลานี้ เขาจัดนะ อบรมว่าที่ผู้สมัครสสรุ่นที่1นะครับว่าสู้อย่างไรให้ชนะคุณวิรัตบอกไม่หวั่นสสหนีไปอยู่พรรคอื่นบิ๊กป้อมยังร้องเพลงยังยิ้มได้ทุกวันเย้ยแคนดิเดตพรรคอื่นเนี่ย ต้องเตรียมตัวอย่างดีเลยที่จะมาสู้กับแคนดิเดตพรรคเราที่นำทีมโดยบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ในการอบรมสสรุ่นที่1วันนี้ครับวิรัต รัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรค เรืองไกรลีกิจวัฒนะที่ย้ายไปหลายที่หลายแห่งสุดท้ายมาอยู่พปชร นะครับและก็นิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะครับสมาชิกใหม่แต่ว่า เขี้ยวกร่ำเหลือเกินทางการเมืองในภาคพื้นที่เป็นวิทยากรครับแล้วก็มีว่าที่ผู้สมัครสสมาเข้าร่วมการอบรมกันประมาณ25คนครับรุ่นหนึ่งนะเดี๋ยวมีรุ่น2รุ่น3คุณวิรัตให้สัมภาษณ์ก่อนการอบรมนะครับบอกว่า ในการอบรมว่าที่ผู้สมัครของพรรคเนี่ยเป็นการนำมาปรับปรุงบางสิ่งบางอย่าง เพื่อจะไปทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับประชาชนในพื้นที่ มีการฝึกอบรมเป็นชุดๆชุดหนึ่งก็จะประมาณ30คนไม่เกินจากนี้เลยครับวันนี้ถือเป็นชุดแรกแล้วก็มีชุดอื่นๆมาเรื่อยๆชุดนี้จะถือเป็นกำลังหลักครับเป็นแกนหลักที่จะต้องเข้าใจแล้วก็ไปขยายความรู้ต่อไงคาดว่าจะเป็นอย่างนั้นซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็มีสสเก่าเพียงแค่15คนเท่านั้นซึ่งการมาอบรมในวันนี้ เราก็จะลอง นะครับแล้วก็ ให้ข้อมูลให้ความรู้ไปในสิ่งที่มันควรจะทำควรจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับสิ่งที่ผิดเนี่ยคัดแล้วอะไรไม่ควรทำอย่าเอาไปใช้แล้วจะมาบอกกัน เป็นผู้แทนมาเกือบ10สมัยครับลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราจะสอนเขาครับสอนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นให้ทำเรื่องที่ถูกนะครับในการเข้าหาประชาชนว่าควรทำแบบไหนอย่างไร ผู้สื่อข่าวถามถึงความคืบหน้าการหาผู้สมัครใหม่ทดแทนผู้ที่ลาออกไป คุณวิรัตก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะครับคาดว่าน่าจะได้ตัวครบนะเกือบครบแล้ว ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ตอนนี้ 75% ได้แต่ยอมรับว่าตอนนี้เราเจอปัญหาในเรื่องของการมีพื้นที่ทับซ้อน นะครับซึ่งต้องมีการทำโพลกัน นี่หมายความว่าสส หลั่งไหลเข้ามาจนล้นพ้นครับแต่ละเขตมันทับซ้อนกันมีตัวผู้สมัครมาให้เลือกเยอะมาก จนกระทั่งว่า ในตัวผู้สมัครก็ต้องทำโพลกันใครดีกว่ากันก็เอาพื้นที่ตรงนั้นไป ถามว่านอกจากการทำโพลแล้วเนี่ยจะมีการ ยึดถึงผู้สมัครเก่าด้วยหรือไม่ นะครับ คุณวิรัตบอกว่าโดยหลักใหญ่แล้วก็คือยึดคนเก่าก่อนนะ มีประมาณ 95% ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ผู้สมัครเพราะบางคนอาจจะเคยลงเคยเป็นสสเขตแต่ครั้งนี้ ขอมาขึ้นกับบัญชีรายชื่อแล้วก็เราก็มีคนมาลงแทนพื้นที่ตรงนั้นไปถามต่อว่ามีการขีดเส้นสำหรับสสหรือไม่ว่าควรจะลาออก นะครับจากพรรคเมื่อไหร่ นะครับจะได้รู้ ว่าใครอยู่ต่อใครไม่อยู่ต่อจริงๆมันขีดเส้นไม่ได้นะครับแต่คุณวิรัตก็บอกว่าเราไม่มีกำหนดแบบนั้นหรอกครับเมื่อถามย้ำว่าการที่สมาชิกไหลออกจำนวนมากไม่กระทบกับพรรคใช่หรือไม่ คุณวิรัตบอกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติครับที่จะมีการสลับไปสลับมาคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองจะรู้เรื่องพวกนี้ดีชินเข้าใจขณะเดียวกันอย่าลืมว่าเมื่อ สมัครรับเลือกตั้งเข้ามาเป็นสสแล้วคนเก่าจะเข้ามาได้เพียง 60% นอกนั้นจะเป็นคนใหม่มาแทนนี่คือโดยสถิติเลยดังนั้นเราหวังว่าอย่างน้อยสสใหม่จะมาเติม 35% และก็อยู่กับพรรคเราถามต่อไปว่าการที่มีสมาชิกออกจำนวนมากเนี่ยพรรคยังยิ้มได้หรือเปล่าคุณวิรัตตอบเลยไม่เห็นหรือไงลุงป้อมเนี่ยเขาร้องเพลงแล้วก็ยิ้ม นะทุกวัน นะ ลงพื้นที่แต่ละครั้งก็มีประชาชนมาโอ้บอกน่ารักมาหอมแก้ม นะถามว่าตอนนี้จะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่จะเข้ามาอยู่กับพรรคอีกไหมคุณวิรัตบอกว่าคงตอบไม่ได้นะครับถึงรู้ก็จะตอบไม่ได้นะครับ นะเพราะว่าอยู่ที่หัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคถามถึงกรณีนายอันวาสาและ ตกลงกันมีความชัดเจนไหมว่าจะอยู่พรรคต่อไปหรือเปล่า คุณวิรัตบอกไม่ทราบแล้วก็ไม่ได้ดูแลในส่วนนี้ด้วยนะมันก็เลยตอบไม่ได้ ถามต่อไปว่ามีแนวโน้มจะมารวมกับพรรคอื่นด้วยไหมคุณวิรัตบอกว่าเรื่องนี้เป็นนโยบายของหัวหน้าพรรคที่จะกำหนดทิศทางครับมันสูงเกินกว่าที่คุณวิรัตจะตอบได้นะครับ ถามต่อไปว่า เชื่อมือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกในฐานะหัวหน้าพรรคหรือไม่แหมถามเสียแบบไม่น่าคุยด้วยเลยนะ จะถ้าไม่เชื่อจะอยู่ทำไมล่ะ คุณวิรัตเนี่ยแกก็ตอบนะครับว่าถ้าใครทำงานใกล้ชิดกับ หัวหน้าประวิตรนี่นะฮะจะรู้ดีเลยว่าท่านเป็นนักการเมืองเต็มตัวแล้วมีประสบการณ์และสุดท้ายท่านสามารถจะ ปรองดองสมานฉันท์ได้เกือบทุกพรรคเลยคือคุยได้หมดนะครับทำการเมืองได้อย่างคล่องแคล่วถือว่าเป็นมืออาชีพถามต่อไปว่าตอนนี้มีความชัดเจนแล้วหรือไม่ ว่าแคนดิเดตนายกของพรรคคือประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคคุณวิรัชตอบว่าเรื่องนี้อยู่ที่กรรมการบริหารพรรคนะครับน่าจะมีการประชุมนะน่าจะมีการประชุมเพิ่มเติมกัน นะ ในหลายส่วนก็ว่ากันไปนะครับน่าจะมีการประชุมเปลี่ยนแปลงกันเดี๋ยวต้นปีว่ากันอีกทีครับตอนนี้ เตรียมการเอาไว้แล้วถามต่อไปว่ามีการประเมินหรือไม่ครับว่ารัฐบาลจะมีการยุบสภาหรือครบวาระ เพื่อจะได้ให้ความมั่นใจกับสมาชิกคุณวิรัชตอบว่ามีการประเมินไว้ในใจเหมือนกันแต่สิ่งที่พูดออกมาสู่สาธารณะเนี่ยต้องดูไปตามเหตุการณ์นะครับ ถามต่อไปข้อสุดท้ายการลงพื้นที่พลเอกประวิตรแต่ละพื้นที่มีประชาชนตอบรับดีแค่ไหนและสามารถสู้กับแคนดิเดตนายกของพรรคอื่นได้หรือไม่คุณวิรัชปิดท้ายอย่างคมๆว่าผมคิดว่าพรรคอื่นนะที่เขาต้องเตรียมการในการที่จะมาสู้กับหัวหน้าพรรคเรามากกว่า คิดว่าพรรคอื่นเนี่ยต้องเตรียมการใหญ่เลยครับในการจะมาสู้กับบิ๊กป้อมเนี่ยพรรคอื่นต้องทำการบ้านหนักมากเลยนะ เนี่ยเข้าทำนองนี้เลย นะครับเนี่ยมั่นใจแค่ไหนที่จะมาเอาชนะบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ นะครับ อีกพรรคหนึ่งที่เราต้องไปเช็คเรตติ้งกันคือพรรคที่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะไปขึ้นตรงเป็นแคนดิเดตนายกเพียงหนึ่งเดียวนะครับ นะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เรตติ้งกระฉูดแค่ไหนวันนี้ต้องไปถามนะครับเขาบอกเขามั่นใจรทสช.หรือรวมไทยสร้างชาติบอกว่าจะได้ผู้สมัครโดยเฉพาะสสภาคอีสาน นะครับจำนวนมากแล้วโวลั่นเลยบอกว่าตอนนี้สสเขตที่อีสานเนี่ยน่าจะครบทุกจังหวัดแล้วนะ มันเนื้อหอมจริงๆครับ นะเพราะมีคนตบเท้าเข้ามาสมัครกันแบบล้นหลามทุกวี่ทุกวัน นะด้านนปช.พร้อมหนุนมีนปช.ด้วยนะอดีตนปช.หรือนปช.ปัจจุบันไม่ทราบครับแต่ นะครับแต่เขาบอกว่ารอนปช.พร้อมหนุนอยู่แล้วนะครับจับมือเดินหน้าสร้างสังคมถูกต้องเป็นธรรม นะนปช.ไหนไปหนุนพลเอกประยุทธ์นปช.ไหนกันครับ ก็เป็นนายวิทยาแก้วพระใดรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเปิดเผยว่าจากที่ตนเนี่ยและก็คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรค พร้อมกับทีมผู้บริหารพรรคอย่างเช่นนายเกชาศักดิ์สมบูรณ์ และก็นายสยามบางกุลธรรม ได้เดินทางไปประชุมพูดคุยกับผู้สนับสนุนและผู้แสดงเจตจำนง ในการจะลงสมัครเพื่อรับเลือกตั้งสสที่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดขอนแก่น เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยได้รับกระแสการตอบรับเป็นอย่างดีจากประชาชนในพื้นที่นะภาคอีสานนะครับหลายจังหวัดที่เดินทางมาพบปะพูดคุยกันโดยเฉพาะพี่น้องนปช.ครับมาร่วมด้วย บอกว่าจะสนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อจะร่วมพัฒนาประเทศไปด้วยกัน ขณะเดียวกันก็มีผู้ที่เสนอตัว ต้องการเป็นตัวแทนของพรรคเพื่อจะลงสมัครสสในพื้นที่ภาคอีสาน ร่วมแสดงความจำนงเข้ามาจำนวนมากเช่นเดียวกัน มันเจ็บปวดตรงที่บอกว่านปช.ไปร่วมด้วยครับถามว่าเจ็บปวดตรงไหนเดี๋ยวท้ายข่าวเล่าให้ฟัง และไม่รู้นปช.จริงหรือนปช.เก๊นะครับ นายวิทยายังบอกด้วยว่าล่าสุดเนี่ยเป็นที่น่าดีใจว่าขณะนี้มีผู้เสนอตัวเป็นผู้สมัครสสในนามของพรรครวมไทยสร้างชาติในพื้นที่ภาคอีสานครบทุกจังหวัดแล้วอย่างเช่นจังหวัดอุดรธานีมีว่าที่ผู้สมัครของพรรคประกอบไปด้วย นายองอาจวิเศษลงสมัครเขต2 ดร.ณัฐยศผาจวงผู้สมัครเขต3นายมานิตอินอัมคาอดีตสจ.อุดรธานีลงสมัครเขต5นายธนวัฒน์ขันทวิชัยลงสมัครเขต6นางสาวอรัญญาใจมั่น รองนายกเทศบาลนะครับไปลงสมัครเขต7ขณะที่จังหวัดขอนแก่นก็มีว่าที่ผู้สมัครสสในนามของพรรครวมไทยสร้างชาติแล้ว2เขตคือดร.วุฒิพงศ์สุภรมลงสมัครเขต5นายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระลงสมัครเขต10ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับกับประชาชน และก็ผู้สนับสนุนไปแล้วโดยในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยมีผู้เสนอตัวเข้ามาเพิ่มอีกนะครับอย่างเช่นนายสมชายโตเจริญเป็นต้น คุณวิทยายังบอกว่าจังหวัดบึงกาฬบ้างล่ะ มีนายเทียบประสิทธิ์ วรกุมารนะวรกุมารเสนอตัวเป็นผู้สมัครครับส่วนว่าที่ผู้สมัครในนามของรวมไทยสร้างชาติของจังหวัดภาคอีสานอื่นๆเนี่ยอยู่ระหว่างการเตรียมตัวอย่างเป็นทางการโดยพรรคได้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้สมัครทราบไปแล้วแล้วก็บอกถึงผู้นโยบายต่างๆของพรรคที่จะมอบให้กับประชาชนด้วยครับ เป็นที่น่าดีใจมากครับว่าพรรครวมไทยสร้างชาติได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ที่ต้องการเข้ามาทำงานด้านการเมืองเพื่อพี่น้องประชาชนและประเทศชาติตามแนวทางการทำงานของพรรคที่มุ่งเรื่องการแก้ปัญหาของบ้านเมืองและช่วยแก้ปัญหาให้กับประชาชนเป็นหลักอีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากประชาชนทุกพื้นที่หลังจากมีโอกาสพบปะพูดคุย และได้รับกำลังใจจากพี่น้องในพื้นที่เป็นอย่างดีโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคยถูกมองว่ามีความขัดแย้งทางการเมืองมาตลอดนะครับอย่างเช่นมีพี่น้องนชป นชปนะฮะ อ๋อเป็นพี่น้องนชปเอ๊ยย่อมาจากอะไร นะครับขณะนี้หันหน้ามารวมใจ ร่วมมือเพื่อพัฒนาชาติบ้านเมืองด้วยกันภายใต้การทำงานของพรรครวมไทยสร้างชาติถือเป็นสิ่งที่ดี ที่ทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ นะครับ ถือเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้ นะครับ จริงๆน่าจะเป็นนปชนะไม่มีอ่ะนชป นะครับมีรายงานข่าวเพิ่มเติมด้วยว่านอกจากนี้ภาคอีสานนะพรรครวมไทยสร้างชาติยังมีผู้สมัครในพื้นที่อื่นๆที่เตรียมทยอยเปิดตัวนะครับเพิ่มขึ้นอีกหลายคนอย่างต่อเนื่องขณะนี้ก็มีพรรคการเมือง นักการเมืองแล้วก็อดีตนักการเมืองระดับชาตินักการเมืองท้องถิ่นคนรุ่นใหม่ต่างๆตบเท้าเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคนะครับเสนอตัวเป็นผู้แทนคนรุ่นใหม่ว่าอย่างนั้นไม่เว้นแม้กระทั่งทุกวันสายเหนือก็มีนายวัฒนาสิทธิวังนะสิทธิวังเสนอตัวมาสมัครที่จังหวัดลำปางสายใต้ก็มีนายสมบูรณ์เวียงอุทัยกุล นะครับมาเสนอตัวเป็นสสเขตตรังเขต4นะครับพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างเป็นทางการก่อนหน้านี้นะครับก็มากันคึกคัก นะคราคร่ำไปด้วยคนที่สนใจ ในตัวของ นะพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ จริงๆแล้วอยากจะบอกเพิ่มเติมว่า ยังไม่มีการอ้างตัวนะครับว่านปช.ที่อยากจะมาช่วยพรรครวมไทยสร้างชาติในการทำการเมืองเนี่ยเป็นชื่ออะไรเป็นใครกันแน่เป็นนปช.ประเภทไหนนะครับ ถ้าตามข่าวและอ่านไม่ผิดเนี่ยนะผมเห็นนปช.นะครับคือนปช.เนี่ยนะครับคนเสื้อแดงที่บาดเจ็บล้มตายกันในปี 53 คือถ้าจำกันได้เขาไม่มีทางจะไปช่วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการหาเสียงแน่ๆแล้วถ้ารู้ว่าพรรคนี้แคนดิเดตชื่อประยุทธ์เนี่ยนะฮะเพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าในปี 53 นั้นการเกิดการประท้วง แล้วก็บาดเจ็บล้มตายเนี่ย อนุพงศ์ประยุทธ์ประวิตร มีส่วนร่วมในการทำงานของสอช.นะครับ ที่มีสุเทพเทือกสุบรรณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เป็นคนปฏิบัติการดำเนินการอำนวยการอะไรต่างๆนะครับ แม้ว่าเขาจะไม่ได้รับความผิดใดๆจากการสลายการชุมนุมจนคนเสียชีวิตกันเนี่ยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องคนเสื้อแดงและก็นปช.ก็ทราบดีว่าการร่วมไม้ร่วมมือในการบริหารปราบคนเสื้อแดงโดยใช้คำว่าขอคืนพื้นที่ในเวลานั้นจนมีคนตาย และสูญหาย มากกว่า100คนเนี่ยมากกว่า100ชีวิตที่ต้องจากไปเนี่ยนะครับ เกิดจากการร่วมไม้ร่วมมือของใครบ้างและตัวหลักๆเลยก็มีประวิตรประยุทธ์และผบ.ตบ.ในเวลานั้นคืออนุพงษ์เผ่าจินดานะครับ การที่นปช.หรือใครไปอ้างตัวนปช.แล้วไปช่วยเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแปลกมากนะครับ และก็ไม่มีการยืนยันชื่อในเนื้อข่าวด้วยไม่มีการยืนยันชื่อออกจากปากด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580